เหตุที่มาคุยในวันนี้นะคะ
ค่ะ
อ่าส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ค่ะ
อย่างตัวท่านเองก็คือเป็นตัวแทนจากทางเอ่อสถานทูตเดนมาร์ก
ใช่ค่ะ
ค่ะในอุบัติเหตุในเมืองไทยกับนักท่องเที่ยวชาวเดนมาร์กมีมากไหมคะ
ค่ะ ก็มีมากเหมือนกันค่ะ
อืม
เอ่อมีนักท่องเที่ยวคนเดนมาร์กมามามาเที่ยวเมืองไทยประมาณแสนเจ็ดสิบ เจ็ดหมื่นกว่าคนนะคะ เอ่อแล้วก็สถานทูตเดนมาร์กก็ดูแลคนที่มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็มีหลายเคสนะคะที่มีคนโดนอุบัติเหตุที่เมืองไทย ส่วนมากก็เป็นคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เอ่อ ส่วนมากก็เป็นคนเขาเขาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เกาะสมุยหรือที่ภูเก็ต เอ่อ ที่เดนมาร์กเราขับอีกเราขับทาง ซ้ายนะคะที่นี่ก็ขับ ทางขวาหรือสลับกันนะคะ เออซึ่งบางทีคนเดนมาร์กเขาก็ เขาก็ รู้สึกว่าเขาก็ลืมนะคะ เออก็มีอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าที่นี่ก็มีรถเยอะเหมือนกันนะคะ และมันก็มีทางจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะนั้นด้วยค่ะ
อืม
เออมันมันเป็นเค